الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่เราได้มีโอกาสได้มาร่วมกันนะครับในการทำละหมาดญะมาอะห์นะครับแล้วก็เป็นวาระที่เราได้ตั้งใจอย่างแน่วแน่นะครับว่าเราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่สำหรับ เราในดุนยานี้นะครับในการรับใช้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เต็มความสามารถของเราเท่าที่เราสามารถจะทำได้นะครับไม่ว่า สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับ จะสุขหรือจะทุกข์จะลำบากหรือจะสบายนะครับจะ อยู่ในภาวะอะไรก็แล้วแต่นะครับในสถานะเราที่เป็นบ่าวของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ที่เรานั้นก็จะต้อง ตระหนักแล้วก็ต้องเข้มงวดกับตัวเราเองนะครับแล้วก็คนที่อยู่ภายใต้การปกครองของเรานะ บรรดาลูกภรรยาของเราที่เราต้องรับผิดชอบต้องดูแลเพราะ คนเหล่านั้นก็เป็นอามานะห์เป็น ผู้ที่อยู่ใต้การดูแลของเราที่เราจะต้องไปตอบ คำถามกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับพี่น้องอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราในอัลกุรอานในซูเราะห์ตะฮรีมนะครับ <coughs> บอกว่า ยาอัยฮัลลซีนาอามานูกูอันฟุสกุมวะอะห์ลีกุมนารอนะครับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะ จงปกป้องตัวของพวกเจ้านะครับแล้วก็ ผู้ที่อยู่ใต้การปกครองของพวกเจ้านะคืออาลีทั้งลูกแล้วก็ทั้งภรรยาเนี่ยให้พ้นจากไฟนรกอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็รู้เราเข้าใจกันมานานนะครับแต่วิธีปฏิบัติเนี่ย บางทีบางครั้งอาจจะหย่อนยานนะครับ เช่นการ ฝึกฝนการเข้มงวดกวดขันให้เขาเนี่ยได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์เนี่ยตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ7 ขวบนะสอนให้เขาทำการละหมาดนะครับ สอนนะครับแล้วเขาพอ10 ขวบก็ หากมีการฝ่าฝืนมีการละทิ้งละหมาดก็ต้องมีการทำโทษกันนะครับกตีอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำชับเอาไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นการที่เราฝึกฝนเราดูแลเราใส่ใจกับคนในครอบครัวกับบุตรหลานเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเป็นสิ่งที่เราก็จะต้องอดทนนิดนึงนะครับเหมือนที่เราบอกนะครับวะมุรอะฮละกะบิศศอลาวัสตอบิรอะลัยฮานะ <coughs> ลานัสอัลุกะริซกอนนะฮนุนัรซุกุกะวัลอากิบะตุลิตตักวานะครับจงใช้จงกำชับ คนในครอบครัวของพระเจ้าเนี่ยให้ทำการละหมาดนะวัสตอบิดอะลัยฮานะครับแล้วก็จงอดทนนะอดทนในการที่เราต้องเข้มงวดกวดขันเขานะในการที่เราต้องคอยจ้ำจี้จำชัยเขาในการที่เรานั้นจะต้องคอยฝึกฝนเขาอยู่ตลอดเพราะบางครั้งเนี่ยบางทีใช้เรียกครั้งเดียวนี่ยังไม่มาหรอกนะครับบางทีต้อง2ครั้งหรือ3ครั้งนะหรือบางทีอาจจะต้องใช้สื่อ เป็นตัวเชื่อมก็คือใช้ไม้ไปกระตุกนิดนึงนะก็อาจ จะใช้ได้ผลได้นั่นเองนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องอดทนนิดนึงนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยความเคยชินเหมือนกับที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้ทำการละหมาดฟัรดู5เวลาทุกวันนะครับตั้งแต่อักอินบาเล็กจนกระทั่ง วาระสุดท้ายของชีวิตนะครับยืนไม่ได้ให้นั่งนั่งไม่ได้ก็ให้นอนถ้านอนแล้วยังไม่ได้อีกก็ให้ใช้อิชาระให้ใช้สัญญาณเอานะครับอันนี้เป็นความสำคัญที่เราน่าจะต้องให้น้ำหนักมากๆนะครับก็มีการต้องอาจจะต้องคอยจ้ำจี้จำชัยกันอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ได้ผลนะครับแล้วถ้าเราอย่างเรามาละหมาดกันทุกวันเนี่ยละหมาดติดแล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วเนี่ยไม่ได้มาเนี่ยมันจะรู้สึกหงุดหงิดนะรู้สึกอึดอัดนะครับอันนี้เพราะวิถีชีวิตของมุสลิมกับการละหมาดฟัรดู5เวลากับการมามัสยิดเนี่ยเป็นของที่คู่กันแล้วมันก็แยกจากกันไม่ได้ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่สามารถที่จะ ทำหน้าที่ตรงนี้ได้นะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องบอกต้องชักชวนแล้วก็ต้อง <coughs> กระตุ้นกันอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับในสุเราะห์ตะฮรีมนะครับวะกูดุฮันนาสุวัลฮิญาเราะห์นะครับแล้วก็เชื้อเพลิงของ ไฟนรกนั่นก็คือมนุษย์แล้วก็รูปก้อนหินรูปปั้นอะไรต่างๆพวกนี้รูปเจวิตต่างๆพวกนี้นะ นั่นแหละคือเชื้อเพลิงของไฟนรกเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ เราก็จะต้องสะพรึงกลัวอยู่แล้วนะครับว่าขออย่าให้เราเนี่ยได้ไปเป็นหนึ่งในเชื้อเพลิงของไฟนรกเลยนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักให้มากๆนะมองดูมันเหมือนกับเรื่องธรรมดาธรรมดาเพราะเราได้ยินกันบ่อยคุ้นเคยกันบ่อยนะครับแต่ถ้าเราได้ ไปพบไปเห็นสภาพของคนที่ใกล้จะจบชีวิตนะครับไม่ว่าจะในสภาพไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราจะรู้เราจะพินิจพิเคราะห์ดูแล้วเราจะรู้นะครับว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะกลับมาได้แล้วนะครับการกระทำต่างๆอะไรต่างๆของเขาที่อยู่ในดุนยาเนี่ยยุติลงทันทีนะครับเว้นแต่3ประการเท่านั้นเองที่ท่านนบีบอกไว้นะครับ3ประการที่จะติดตัว คนที่ตายไปเนี่ยนะครับเขายังได้รับอย่างต่อเนื่องคืออะไรนะครับท่านรอซูลบอกว่าอิซามะตัลอินซานุอิงกอตอามรุอิลลามินซลาซะตินนะเมื่อลูกหลานของอาดัมเนี่ยได้จบชีวิตลงเนี่ย3ประการที่จะติดตัวเข้าไปเนี่ย นะซอดะกอตินยาริยะตินนะซอดะกอยาริยะนะการที่เขาทำยาริยะเอาไว้บริจาคเอาไว้สร้างสะพานสร้างมัสยิดสร้างโรงเรียนนะสร้างทางเดินหรืออุทิศที่ดินให้เป็นทางเดินทางเท้าที่ใช้ประโยชน์ร่วมกัน นั่นแหละความดีเนี่ยเขาจะต่อเนื่องไปนะกับเขาถึง จนกว่า สิ่งที่เขาทำไว้เนี่ยมันจะสูญสลายไปผู้คนได้ใช้ประโยชน์นะครับเอาอิลมนาฟิอินยุนทฟบีนะครับ ความรู้ที่ยังประโยชน์นะที่ยังประโยชน์ที่มีประโยชน์แล้วเขาก็ถ่ายทอดนะให้คนเนี่ยได้นำไปใช้ เขามีความรู้ทางด้านช่างเขาสอนให้คน มีความรู้ทางด้านช่างเหมือนกับที่เขาเป็นเอาความรู้เขาถ่ายทอดเขามีความรู้ทางด้านภาษาเขาถ่ายทอดภาษาให้ไปเขามีความรู้ทางด้านการทำอาหารนะเขาก็ถ่ายทอดสูตรอาหารให้ไปนะไม่ได้หวงนะแต่เดี๋ยวนี้มีบางคนหลายคนก็ไม่ได้ให้นะครับขายเลยขายสูตรกันอันนั้นก็ว่าไปแต่เขาสิ่งที่ต้องการในดุนยาเนี่ยเขาก็จะได้แต่เขาก็จะไม่ได้เลยในอาคิเราะห์เลยแต่ถ้าเขาบริจาคเขาให้ไปเป็นยาริยะเนี่ย <coughs> คนที่รับไปก็ไปถ่ายทอดต่อได้ประโยชน์เขาก็ตายแล้วเขาก็ยังได้ประโยชน์ต่อไปอีกผลบุญก็จะได้รับอย่างต่อเนื่องนะอัลวารินซอลิฮินนะ ยะดะอูละฮูนะ ลูกที่ซอแล้วเนี่ยขอดุอาให้กับเขาการที่เราเลี้ยงลูกดูแลลูกนะให้เป็นคนดีให้เป็นคนที่มีอีหม่านแล้วก็เข้าใจศาสนาเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่คุ้มค่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากนะครับคุ้มค่ามาก เมื่อเราจบชีวิตลงไปเนี่ยลูกเราเนี่ยเป็นลูกที่ซอแล้วนะอยู่ในแนวทางของศาสนาละหมาดฟัรดู5เวลาครบมีตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายกมือขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับดุอาเขานะแล้วดุอาเขาก็จะถึงเรานะอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้ผลบุญกับเราอันนี้สามประการเท่านั้นเองที่ท่านซุนบอกเอาไว้นะครับก็สอดคล้องกับอัลกุรอานนะที่อัลเลาะห์บอกเอาไว้นะครับนะวะกูดฮะนาซุลฮิญาเราะอะลัยฮามาลาอิกะตุนกิลาซุนชิดาดนะครับในนรกนะก็จะมีมาลาอิกะฮ์ที่กิลาซุนชิดาดมีความ แข็งกร้าวมีความเข้มแข็งดุดันนะแล้วก็ทำเข้มงวดกวดขันมากนะลายาซูนัลลอฮะมามารุฮุมวะยฟะลูนะมายุมารูนนะ บรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านั้นเนี่ยจะไม่ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะต่อกิจการงานที่เขาได้รับมอบหมายจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ จะทำตามในสิ่งที่เขาถูกใช้นะถูกใช้เขาถูกใช้อะไรให้มาลงโทษคนที่อยู่ในนรกเขาก็จะทำไม่มีการผ่อนปลนนะ เราบอกถึงบรรดาผู้ปฏิเสธเอาไว้ด้วยนะครับยะฮุลนะกัฟรูลาตะตะซิรุลยาอุมนะบรรดาผู้ปฏิเสธทั้งหลายคนที่ดื้อรั้นกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะคนที่ไม่เชื่อฟังคนที่ปฏิเสธต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธอัลกุรอานปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ลาตะซิรุลยาอุมวันนี้เจ้าไม่ต้องมาอุทธรณ์ฎีกาไม่ต้องมาร้องขอผ่อนปลนอะไรทั้งนั้นนะ อินนามาตุจุซาวนามากุนตุมตะมาลูนนะแท้จริงวันนี้เจ้าจะได้รับการตอบแทนจากทุกสิ่งที่เจ้าได้ปฏิบัติเอาไว้ในดุนยานี้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องระลึกอยู่ตลอดเวลานะครับอันสำคัญที่สุดก็คือให้เรานั้นได้ทบทวนได้สอบสวนนะครับคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราเนี่ยว่าอะกีดะห์เขาถูกต้องไหมนะตามที่รอซูลบอกเอาไว้นะว่าเขามีหลักศรัทธาที่ถูกต้องไหมเขาเข้าใจถูกต้องไหม นะครับแล้วการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ของเขาเนี่ยถูกต้องตามแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็จะต้อง สอดส่องต้องเข้มงวดกวดขันบางทีสามีไปทางหนึ่งภรรยาไปทางหนึ่งลูกไปทางหนึ่งอะกีดะห์ไม่ตรงกันนะ หรือการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ก็ไม่อาจจะไม่ได้อยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับถ้าเป็นคนนอกครอบครัวก็ว่าไปอย่างนึงแต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ยต้องเข้มงวดกวดขันนะ ถ้าเรามองเห็นแล้วว่าภรรยาของเราลูกของเราเนี่ยปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ไม่ถูกต้องตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราก็จะต้องบอกต้องชี้แนะนะต้องเตือนนะ เป็นหน้าที่ของเราโดยเฉพาะเลยนี้นะครับ แต่ถ้าเราปล่อยผ่านไปโดยที่ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้เนี่ยนะครับในวันข้างหน้าเราก็จะต้องถูกสอบสวนนะครับแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกเราไว้แล้วนะครับว่าถ้าเรามีอีหม่านมีศรัทธาลูกของเรามีอีหม่านมีศรัทธาภรรยาของเรามีอีหม่านมีศรัทธาที่ถูกต้องนะครับ และเป็นผู้ที่มีตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์เนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เราเนี่ยกับครอบครัวเนี่ยได้อยู่ร่วมกันนะพร้อมหน้ากันนั่นเองนะครับนี่ก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับอะกูลุฮะซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์